รถไถ รถไถ สวัสดีครับ นะครับ มื้อนี้ค่ำๆ ครับ ค่ำๆ วันที่ 10 พฤษภาคม 2567 ครับ วันพืชมงคลครับ เป็นวันหยุดทางราชการนะครับเนาะ นะครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนเติบแล้วครับ บ่าวจงพาเลาะนะครับ บ่าวจงพาเลาะวันนี้นะครับ จะพามานะครับ เยี่ยมชมนะครับ มาเบิ่งรถไถครับพี่น้อง ใกล้ลงไฮ่ลงนาแล้วเด้อนะครับ เอารถไถไปใส่ไถไฮ่ไถนานะครับ เอารถส้มไถมากับเปลืองเนาะ อ่ะ มาเบิ่งครับ ผมสิรีวิวในช่วงแรกนะครับ เด้อกะสินะครับ พาเดินนะครับ พาย่างเลาะเบิ่งครับ เลาะดูเรื่อยๆ นะครับ ใครสนใจนะครับ 0958422028 นะครับ โอ้ย ตัวนี้บ่ธรรมดาเลยครับ ผ้าแพรครับ ผ้าแพรศักดิ์สิทธิ์ครับ <laughs> ผ้าแพรเฒ่าพ่อครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ โนนไทยรถไถมือสองนะครับ ถือว่ามีรถนะครับ เข้าเพิ่มเติมนะครับ อยู่ประมาณ 12 คันครับ ตัวแรกนะครับเป็นเพลานะครับ เพลาปิกอัพนะครับ พร้อมล้อเนาะนะครับ ก็คือไปเชื่อมกับนะครับ เฮ็ดโครงไม้แล้วก็เฮ็ดโครงเหล็กใส่ได้เลยนะครับ มาเบิ่งคันแรกครับ คันแรกอะไรซีดี RT อะไร
RT 100
RT 100 นะครับ โครงสยามนะครับ สยามคูโบต้า NC 131 นะครับ คลัตช์คู่นะครับ คลัตช์คู่นะครับ ตัวนี้คือเขาเฮ็ดครับ วิธีการครับ เขาเฮ็ดเลียนแบบคือจั่งรถใหญ่ครับ เขาเรียกว่ารถสายวิ่งนะครับ บ่มีเกียร์นะครับ ก็คือเกียร์มันจะอยู่มือฝั่งซ้ายมือนะครับ เข้าเกียร์แล้วก็ปล่อยแล้วก็มันก็ออกตัวแล่นไปเลยครับ นะครับ ถือเป็นความรู้พร้อมเนาะครับเนาะ มาเบิ่งว่าวิธีการเบิ่งรถไถเบิ่งแบบใดเนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็น RT ครับ RT 100 เห็นไหมครับ มันจะเขียนข้างฝาถังนะครับ RT 100 RT 100 ก็คือ 10 แรงนะครับเด้อ 10 แรง 10 แรงนะครับ แล้วก็วิธีการเบิ่งครับ มันจะมีเลขโค้ดอยู่ทางหน้านะครับ เห็นไหมครับ เขาจะตอกโค้ดนะครับ RT 100 ขีดนะครับ 062594 นะครับ ก็คือนะครับ ทุกเครื่องนะครับ ที่เป็นของแท้นะครับ จะมีเลข คือจั่งเลข serial number นี่ครับ เป็นเครื่องนะครับ ของแต่ละเครื่องเนาะนะครับ มาคันที่สองครับ
8 แรง
เครื่อง 8 แรง โอ้ ซีรีส์กับจักครับ ตัวนี้เป็น ET ครับ ET น้องเล็ก ET 8 แรงนะครับ โค้งบิ๊กจิ๋วนะครับ บิ๊กจิ๋ว 88 โอ้ ยุคตัวพ่อแต่แม่เอาซื้อไปสูบน้ำครับ สูบน้ำเปิดถิ่มไว้บ่ต้องอันนั้นเลย เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็มีเลขครับ ET 80219410 ครับ มาคันต่อมานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นคลาสสิกคนนิยมนะครับ คลาสสิกคนนิยมสมัยแต่ก่อนเนาะ เป็น ET 95 นะครับ ตัวนี้มีไฟหน้าครับ ET 95 โค้งบิ๊กจิ๋วกันครับ โค้งบิ๊กจิ๋วกับมี่ครับ เอาขยับขยับหน่อยซีรีส์เซเว่นขยับหน่อยครับ คันที่ 3 นะครับ เป็นพี่ใหญ่พี่ใหญ่
RT 100
RT 110 ไม่ใช่ RT ดิ ET 110 นะครับ ตัวนี้ผมขับกลับมาครับ นี่นิ่งครับ เครื่องปกติครับ โครงเกษตรดาวบิน 72 ครับ วันนี้จะเอาลงช่องครับ ช่องบ่าวจงนะครับ บ่าวจงพาเลาะ เห็นปะครับ มันจะมีเลขรหัสทุกตัวนะครับ ET 110 นะครับนำหน้า วิธีการเบิ่งของแท้ของเทียมเนาะ เอาขยับขยับเลยขยับเลยเซเว่นขยับเลยครับ
คันที่ 2 เครื่อง 11
คันต่อมานะครับเป็น RT 110 หนึ่งครับ 110 ก็คือ เห็นไหมครับ ตัดตัวนี้ออกมันจะเป็น 11 แรงครับ 11 แรงนะครับ 11 แรงก็คือ 110 ครับ RT 110 นะครับ 079671 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับนะครับ โค้งสยามนะครับ สยาม NC 131 เกียร์กลางครับ เห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกัน เกียร์กลางก็คือมันจะมีเกียร์อยู่ตรงกลางตัวนี้ครับนี่ ใส่เกียร์แล้วก็นะครับ วิธีการขับครับ ใส่เกียร์ปุ๊บกับปล่อยครับ ปล่อยกึบมันไปหนามันก็สิแล่นครับ คนที่เคยขับก็สิว่าง่ายนะครับ คนที่เคยขับแบบเกียร์ธรรมดาแบบนี้ก็จะเป็นงงๆครับนี่ เป็นงงๆ เพราะว่าตัวนี้ปกติเขาจะดึงขึ้นมันแล่นครับ ก็คือโค้งสยามนี่นะครับ ปล่อยลงมันสิแล่นมันสิกลับทางกันครับ มานะครับ มาดูคันต่อมา ตัวนี้กำลังกลครับ เพราะว่าบริเวณนี้แต่เก่านี่ผมสีปลูกกระเจียวครับ <laughs> เห็นป่ะครับ มีดอกกระเจียวขึ้นนะครับเมื่อเช้าได้มาเก็บ มีดอกกระเจียวขึ้น เอาขยับขยับหน่อยขยับหน่อยเด็กๆขยับหน่อยเร็วขยับหน่อย
RT เครื่อง 11
ขยับบอกเร็ว
ครับ 10 เครื่อง
นะครับ เป็น RT
110
110 ครับ ตัวนี้เครื่องแน่นครับ รับประกันแน่นนะครับ แน่นฟิตนะครับ เครื่องนี้ผมขายโค้งกันไปเรียบร้อยครับ โค้ง KS72 ครับ ขายไปเรียบร้อยนะครับ ก็เลยเอานะครับ เอาหัวครับ เอาหัวมาใส่ครับ อัน โค้งที่เพิ่นมา turn นะครับเอาโค้งที่เพิ่นมา turn
RT 90
นะครับบิ๊กจิ๋วครับบิ๊กจิ๋ว
สยาม
ตัวนี้สวยครับสวย ต่อมานะครับเป็น
เครื่อง
RT 100นะครับ โครง นะครับโครงช้างเหล็ก นะครับโครงสร้างเหล็กครับ ตัวนี้ก็ขายไปเรียบร้อยครับมันเป็นประกบคู่กับ NC 131เกียร์กลางครับ ลูกค้าเอาไปก็เลยต้อง ในประกบคู่ใหม่เนาะ
คันที่สาม
อันนี้เริ่มใหม่แล้วนะครับเป็น RT
RT 90
90ครับเริ่ม นะครับ มันจะเป็นมี3รุ่นครับมัน ET เห็นไหมครับ ET อยู่ไกลๆพุ่นครับ
RT กับ ZT
ET แล้วก็มา RT ครับเห็นไหมครับ RT ตัวนี้เขาเรียกว่า RT ตาเล็กอันนั้นก็ตาเล็กครับนี่ นะครับมารุ่นต่อมานะครับ ใกล้จะเป็นรุ่นปัจจุบันแล้วครับ
RT 90
RT 90
ตาใหญ่
ตาใหญ่ครับตาใหญ่ตาหวานครับมาเบิ้งครับ เห็นป่ะครับตาสีใหญ่ๆครับ
RT 100ครับ
บางคนเรียกว่าสยามหลังคาแดงหลังคาส้มเห็นป่ะครับ
คันนี้ของเซเว่นครับ
จะเบิ้งบึกบุญแข็งแรงกว่าเก่าได้ครับนี่ตัวนี้เป็น RT 90 พัดนะครับ90 พัดเห็นไหมครับมันจะมีคำว่าพัดอยู่ตรงนี้แล้วก็ นะครับตัวนี้เป็นโครง FCD ตาช้างนะครับ เป็นคัดคู่นะครับตัวนี้คัดคู่
คัดคู่
นะครับวันนี้ยังไม่ขายนะครับขอ
คันนี้ของเซเว่นนะครับ
โปรโมทครับโปรโมท
อันนี้คันนี้
สินค้าไปก่อนมา
ของเซเว่นนะครับ
คันนี้คัน นี้ครับใหม่ๆครับวันนี้ครับ RT
RT 100
100พัดนะครับ100พัด นะครับล้อยางก็ใหม่นะครับโครงสยาม FCD
เอ๊ะ
สยาม NC พัดนะครับ
เอาออกได้ไหมเนี่ยที่ติด
ใหม่ๆแล้วครับ ใหม่ๆนะครับเกียร์กลางอันนี้คัดคู่นะครับประกบกันอยู่แล้วก็
ไฟของเรา ใจเย็น
คันต่อมานะครับเป็น RT 90นะครับ90นะครับ RT 90นะครับโครงเกษตรดาวบิน ลูกค้ามาเล็งๆไว้นะครับเปลี่ยนคัดให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ไฟยังติดนะครับ แล้วก็คันต่อมานะครับเป็น RT 100นะครับโครงสิงห์สยาม
ไปตรงไหน
นะครับรุ่นนี้รุ่นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยม นะครับพิมพ์คันนี้ยังไม่ล้างนะครับแห้งๆนะครับแห้งๆนะครับสวยๆครับสวยๆ
ไม่ช่วยครับเครื่องคันนี้ของซีวี
แล้วก็สุดท้ายครับสุดท้ายนะครับเป็นเจ้าลายเสือครับ เจ้าลายเสือก็คือนะครับ RT 9นะครับ ET 95โอ้จะไป RT แล้วนะครับ ET 95ตัวนี้เครื่องนะครับลูกค้ามาเทิร์นนะครับ ระวังตกระวังตกลูก
ชีวิต
นะครับโครงบิ๊กจิ๋ว88นะครับบิ๊กจิ๋ว78ลายเสือนะครับเห็นไหมครับ
วายเสือ 88
นะครับมันจะเหมือนลายเสืออยู่ตรงข้างนะครับรุ่น Limited Edition นะครับ หายากพอสมควรนะครับรุ่นลายเสือนะครับ นะครับสรุปนะครับในร้านของเรานะครับมีทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12คันครับ โหลหนึ่งพอดีครับ <laughs> 1โหลพอดีโอ้สวยๆครับสวยๆทั่วพร้อมลงนาทุกคันนะครับ เอาไปสูบน้ำนะครับไถไฮไถหน้าเด้อนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับจะเป็นสาลี่นะครับ
ครับพี่เหล็กครับ
มา เดินมาดูสาลี่นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาปล่อยสาลี่ไป2คันนะครับสาลี่เหล็กตัวนี้มีสาลี่ไม้อยู่ประมาณ8คันนะครับ ตัวนี้ก็สาลี่เหล็ก นะครับ อันนี้เป็นหลังคาครับหลังคา นะครับวันนี้จะไม่โพสต์นะครับไม่โพสต์ขายนะครับจะลงช่องนะครับบ่าวจงพาเลาะนะครับใน ทางช่อง YouTube นะครับไม่ได้ทำพอสมควรแล้วนะครับเลยอัดนานนิดหนึ่งนะครับ อุปกรณ์คาดผานนะครับ ล้อเหล็กนะครับมีครบนะครับแต่ละคันนะครับ บ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวยๆสวยๆทุกคันนะครับสวัสดีครับเซเว่นสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ซีรีส์เลยสวัสดีครับเร็วซีรีส์เร็ว
รถไถพี่อยู่ตรงนี้สวัสดีครับ
bye bye ครับ
บ๊ายบาย